สิพาไปหาอยู่ไปหาไปหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่บักหลาอย่า
อ่ะเอิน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 
อย่าไปหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่พ่อใหญ่เอิ้นหลานแน่ พ่อใหญ่ สาคูเอ้ย <laughs> ยาย ยายเอิ้นหลานแน่
มีคนหักแล้ว
ยาย หุ่นยายเอิ้นละไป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 โอ๊ะ
อ่ะแล่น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 
ไปเอิ้นเอิ้นแม่
เอาพี่ปอนเอาพี่ปอนพี่ปอน ไปแล้วแล่นกุ้นกุ้นไปแล้ว
หุ่น มันเมืองมันแลนไปบุ่มมันไปลบอยู่ดากแอร์แล้วไปหายายเลย สาคูบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง นั่นดุดหาบ่องนอนอีกแล้ว ใจ ไอ้ไอ้หมาหน่อยผู้ใดวาย ว้าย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 ไปหายายเร็วๆนั่นนั่นมดกัดตามดกัดตา ไปขับไปนอนแอร์ไปไปไปนอนแอร์ไป นอนแอร์เร็ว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 ห่อนแห้งห่อนแห้งห่อนแห้งเมืองเมืองโอ้ย พาไปหายาย เมืองเมืองโบราณสิพาไปหายายมึงโอ้ย โอ้ยหุ่นยายนอนอยู่พุ่น เอายายเอา ตีมันแน่นี่มันขี้ดื้อพอเนี่ยเอา ตีมันตีมัน มันสิเล่นหาแต่ดากเอน่ะนะ ลิ้นหอย ลิ้นหอยเลยอะลิ้นหอยเลยอะลิ้นหอยเลย ลิ้นหอยเลยเอาเอาเอายายบ่ให้ไปหรอเอา
อืม เจ็บค่ะ ที่ลืม
เอา มันจิตตกมันจิตตกไปหายายไปเล่นกับยายไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยยายอย่าดึงโอ้ยโอ้ยยายอย่าดึงยายอย่าดึงหรอกหลาสิลงนี่แหมเอาเอาเอายายก็ดึงบ่โอ้โอ้
เอามันยังหลายเท้า จังน้อยเจ้าก็สิว่า
หลายเนี่ย